เมื่อเกิดการรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 รัฐธรรมนูญถูกฉีก ฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหาร และองค์กรอิสระเดิม ถูกอำนาจทหารทำลายไป เหลือเพียงฝ่ายตุลาการอยู่ ด้วยคำสั่งคณะรัฐประหาร คมช. รัฐธรรมนูญใหม่ พุทธศักราช 2550 ที่ร่างโดยคณะรัฐประหาร ก่อให้เกิดฝ่ายนิติบัญญัติใหม่ ได้แก่ สส แบบแบ่งเขตใหญ่ 375 คน และแบบสัดส่วนตามเขตภูมิภาค 125 คน วุฒิสภาที่ครึ่งหนึ่งมาจากการแต่งตั้ง และองค์กรอิสระที่คณะรัฐประหารใช้อำนาจแต่งตั้งขึ้นมาเอง ก่อนจะรับรองอำนาจนั้นด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา 309 รัฐธรรมนูญของคณะรัฐประหารผ่านประชามติภายใต้กฎอัยการศึก และการบีบบังคับให้ยอมๆ ไปก่อน แล้วค่อยแก้ทีหลัง สวสรรหาหรือ สวแต่งตั้ง ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในฝ่ายนิติบัญญัติ ได้รับคัดเลือกจากคณะกรรมการสรรหา สว เพียง 7 คน ซึ่ง 5 ใน 7 คนนั้นก็มีที่มาจากการแต่งตั้งของวุฒิสภา ได้แก่ ประธานศาลรัฐธรรมนูญ ประธาน กกต. ประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน ประธาน ปปช. และประธาน คตง. ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจวินิจฉัยกฎหมายที่ผ่านสภา ศาลปกครองมีอำนาจตัดสินข้อพิพาทระหว่างรัฐกับเอกชน ซึ่งในกรณีปกติย่อมเป็นการรักษาสิทธิเสรีภาพของประชาชน แต่เมื่อที่มาขององค์กรผูกพันกับรัฐประหาร การวินิจฉัยจึงเกิดปัญหาการใช้กฎหมายเป็นสองมาตรฐาน ข้อกฎหมายเดียวกันใช้บังคับต่างกัน การแก้ไขกฎหมายและรัฐธรรมนูญทำได้ยาก การตรวจสอบขององค์กรอิสระที่มาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหาร และกลุ่ม สว ที่ครึ่งหนึ่งมาจากการสรรหา ก็ตรวจสอบฝ่ายบริหารอย่างมีอคติ ในรัฐธรรมนูญปี 50 วุฒิสภายังมีอำนาจการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆ โดยมติ 3 ใน 5 ของสมาชิก ซึ่งกว่าครึ่งหนึ่งของวุฒิสภาก็มาจากการคัดสรรแต่งตั้งโดยอำนาจนอกระบบ จึงถอดถอนได้ยาก แม้ว่าประชาชน 20,000 คนจะเข้าชื่อกันเพื่อตรวจสอบการทำงานของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง แต่ก็ต้องผ่านการพิจารณาของวุฒิสภา ซึ่งยากที่จะพ้นด่านของเหล่าผู้ได้ตำแหน่งจากการรัฐประหารเหล่านี้ กลไกการตรวจสอบจึงไม่เป็นไปอย่างที่ควรเป็น การบริหารประเทศขาดสมดุล จะทำอะไรก็หยุดชะงัก การพัฒนาประเทศชาติจึงไม่ก้าวรุดหน้า โครงการลงทุนเพื่ออนาคต ประเทศไทยต้องรอการตีความ ต้องผ่านการตรวจสอบแบบสองมาตรฐาน แม้กระทั่งการเจริญไมตรีกับเพื่อนบ้าน ก็ยังถูกขัดขวาง ประชาชนจะปล่อยให้คนที่ไม่ทำงานเพื่อประชาชน มีอำนาจเหนือประชาชนอย่างนี้ต่อไปหรือ ประชาชนจะยอมให้ความยุติธรรมสองมาตรฐานดำเนินไปอย่างนี้หรือ ช่วยกันหนุนการแก้รัฐธรรมนูญ เพื่อให้อำนาจกลับคืนสู่ประชาชน ให้ความยุติธรรมมาจากเสียงของเรา มาตรฐานเดียวกัน ผ่านตัวแทนที่เราเลือกมาด้วยมือของเราเองกันเถอะครับ